สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีทรงหรู VIP เซฟิโร่มาฝาก 1 คันนะครับ ตัวนี้ A32 ปี 1998 นะครับ คันนี้ 3.0 auto น้ำมันล้วนครับ สภาพสวยเดิมเลยครับ ใครที่สนใจและชอบทรงนี้แนวนี้นะครับ สีสันเงาฉ่ำ 80%เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ฟิล์มใหม่ ภาษีไม่ขาด เอกสารครบถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ รถอยู่ที่ราชบุรีบ้านโป่งนะครับ ใครที่สนใจเซฟิโร่นะครับ คันนี้ 3.0 เจ้าของดูแลดีมากๆนะครับ ทดสอบขับไกลมาแล้วนะครับ 800 กว่าโลนะครับ ไว้ใจได้ครับ และพี่คนนี้นะครับก็เน้นๆนะครับว่าส่งต่อแต่เซฟิโร่เพียงเท่านั้นนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีรถนะครับ ก็ไม่ได้เอามาลงนะครับ ต้องมีรถสวยถูกตาจริงนะครับ แกถึงจะจับมาลงนะครับ ฉะนั้นก็บอกเลยว่าใครที่ชอบเซฟิโร่ดูไม่เป็นคัดไม่เป็น พี่แกคัดให้เช็คให้เรียบร้อยนะครับ 3.0 auto น้ำมันล้วนนะครับ ภายในสวยเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับ ยางดอกลึกดอกเต็มใช้ได้อีกยาวครับ รถสวยครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ใครที่สนใจอยากได้ไปใช้งานนะครับ ไปเช็คชมดูได้ครับ อยู่ที่บ้านโป่งราชบุรีนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ท่านสนใจอยู่ไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ รอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านได้เลยครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้นะครับ ภายในทรงหรูกว้างขวางในสไตล์ของเซฟิโร่นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ชอบในส่วนของคลาสสิกทรงนี้ก็ลองศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของเซฟิโร่นะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับ ว่าจะนิ่งเรียบได้ขนาดไหนนะครับ คันนี้ครบถูกต้องเอกสารพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนครับ รถสวยมากๆนะครับ คันนี้ลองไปชมฟังเครื่องยนต์ดูครับ โดยรวมรถสวยสภาพพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องนะครับ ภายในงามภายนอกก็เงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ครับ เจ้าของดูแลดีมากๆนะครับ นี่นะครับทรงนี้นะครับ 3.0 เอาจริงๆ ไม่ค่อยจะมีมา และโดยรวมแล้วเนี่ย 3.0 ถ้าเขาเล่นกันเนี่ยเขาจะบอกว่า 3.0 เนี่ยนะครับ สภาพโดยรวมอ่ะอัตราการกินน้ำมันอ่ะน่าจะประหยัดกว่า เพราะเวลาที่ขึ้นลำได้แล้วครับ มันไม่อืดครับ แม้กระทั่งต้นก็ไม่อืด ก็จะช่วยในส่วนนี้นะครับ ใครที่เล่นเซฟิโร่ก็จะพอมีความเข้าใจในระดับนั้นนะครับ ฉะนั้นใครที่ไม่มั่นใจก็ศึกษาเพิ่มเติมในกลุ่มเซฟิโร่ขับนะครับ คันนี้สภาพโดยรวมสวยมากๆนะครับ ก็ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับ ใครที่ชอบทรงนี้แนวนี้นะครับ คัดไม่เป็นเช็คไม่ได้หาไม่ได้ หรือว่าศึกษาก็ลองโทรสอบถามพี่คนนี้ดูครับ เขาเชี่ยวชาญและส่งต่อแบบเซฟิโร่เน้นๆนะครับ รถในท้องตลาดนี่มีไม่รู้กี่แบรนด์นะครับ แล้วก็ไม่รู้กี่รุ่น ไม่สนใจครับ เน้นครับ เพราะว่าชอบที่จะทำเซฟิโร่ส่งต่อนะครับ ไม่ดีไม่คัด ไม่ดีไม่จับ จับแล้วต้องดีเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นการันตีเรื่องเซฟิโร่ได้เลยครับ พี่คนนี้ถือว่าเป็นกระบี่มือหนึ่งในช่องนะครับ เรื่องเซฟิโร่เอาละครับ ถ้าชอบถ้าใช่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับ การันตีโครงสร้างนะครับ รถสภาพดีพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องภาษีไม่ขาดฟิล์มใหม่ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดได้เลยครับ อย่าลืมนะครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมในกลุ่มแฟนเพจเซฟิโร่คลับนะครับ เน้นหาอู่เฉพาะอู่เก่งๆไว้ ท่านจะใช้รุ่นนี้ได้อย่างมีความสุขครับ ขอบพระคุณครับ